อ่ะครับสำหรับเรื่องของเราครับคุณหมอครับผม มารับวิญญาณคนไข้เป็นยังไงบ้างครับอ่ะเริ่มที่ ผู้ครับ ก่อนเลยครับ
ครับผม
มาแนะนำตัวก่อน
อ่าแนะนำตัวก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับผมกานต์นะครับรับบทเป็นตัวผีครับ
ครับสวัสดีครับผมนัทนะครับรับบทเป็นคุณหมอประการครับ
ครับผมผมพัดนะครับรับบทเป็นคีตะครับ
สวัสดีครับผมเต้รับบทเป็นนาทีครับ
ครับสุดยอดครับรับบทเป็นหมอเมธาครับผม
เนื้อเรื่องอะไรเป็นยังไงบ้างประมาณไหนอะไรไงครับ
ครับก็ คุณหมอครับมารับเมียคนผมมารับเมียคนไข้ก็ เป็นซีรีส์วายในมิติใหม่อะครับเป็นซีรีส์วายที่มีความไซไฟมีความเกี่ยวกับวิชาชีพที่เพิ่มเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้ครับดังนั้นก็ อาจจะอาจจะเป็นกลิ่นที่แปลกใหม่ที่หลายๆคนก็ อาจจะชอบอะไรเงี้ยครับเพราะว่า พวกเราถ่ายทำก็รู้สึกสนุกดีเหมือนกันครับก็หวังว่าหลายๆท่านก็น่าจะชื่นชอบกัน
ใช่ครับก็ก็แบบเป็นเป็นเป็น เป็นเนื้อเรื่องประมาณแบบว่าเอ่ออยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยคุณหมอคนหนึ่งก็จะ สามารถเห็นยมทูตได้
อืม
ใช่แล้วแล้วเอ่อหมอก็จะไม่ชอบยมทูตอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าด้วยด้วยงานของเขาเนี่ยมันเป็นเส้นขนานกันอยู่แล้วแล้วอยู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องมาเห็นยมทูตเห็นการทำงานของยมทูต
อืม
ซึ่งมันขัดแย้งกับการทำงานของเขามากๆเขาช่วยชีวิตอีกคนหนึ่งเนี่ยมาเอาชีวิตไป มันมันก็เลยเอ่อพอเจอกันเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ชอบกันอ่ะอืมแต่ว่าด้วยหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ที่มันได้อยู่ด้วยกัน แล้วเราก็ทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยมทูตเนี่ยเขาไม่ได้แย่เขาแค่
อืม
ไม่ได้เลวเขาแค่ทำหน้าที่ของเขาอ่ะใช่แล้วมันก็เกิดเป็นเป็นเป็นเรื่องของความรู้สึกขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
พี่พัฒน์ครับของเรายังไงครับ
ครับ ของผมของผมเป็นผู้ช่วยหมอครับก็จะจริงๆจะทำงานคู่กับหมอปราการเป็นหลักอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆเรื่องคือเราต้องเราต้องแอบชอบเขา ใช่แล้วก็ก็คือมันก็ไม่สมหวังแหละเพราะเขาก็มีคู่ของเขาใช่จนมีคนนี้เข้ามา คนนี้เขาก็จะเหมือนมาชอบอะไรทีมันก็จะเป็นกึ่งๆจะสามเศร้านิดนึงแหละ ใช่เหมือนไอเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้ชอบเรามันก็มองคนนี้คนนี้ก็มองคนนี้อะไรเงี้ยมันก็วนๆไปใช่
แต่เรื่องนี้พี่พัฒน์เรามีคู่เนาะ
มีมีคู่ครับ
อ่ะคุณน้องครับยังไงบ้างเลยครับ
ก็ ผมรับบทเป็นแพทย์จบใหม่ครับเด็กฝึกหัดครับผมก็ ทำงานเป็นทีมกับหมอเมธาเป็นหลักครับผมก็เล่นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นมากๆครับ
ตอนตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะ
มีแบบ
ตื่นเต้นอยู่ครับตอนสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นครับ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้น
ตอนนี้ก็ตื่น
เออ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับของเรา
ครับก็ รับบทหมอเมธาครับเราจะเป็นพี่น้องกับหมอปราการเป็นพี่น้องที่
อืม
ไม่รักกัน
ใช่
เราไม่รักเขาแต่เขาจะรักเรามากคือด้วยความที่ ถูก compare มาตั้งแต่เด็กมีการแข่ง แข่งแย่งแข่งขันกันตั้งแต่เด็กครับผมแล้วก็ ก็สู้กันมาตลอด
อืม
ครับก็
อืม
อยากให้ลุ้นความลุ้นจุดจบของศึกของเราแล้วเราเรื่องนี้เราก็มีคู่คือพี่กุ๊กไก่
อืม
รับบท เป็นวีรนุชครับเป็นคุณหมอกุมารกุมารเวชก็คือคอยช่วยคอยอะไรแต่ว่า
มัน
เราจะไม่ค่อยหวานกันเป็นความรักของการทำงานของคุณหมอปากแข็ง
อืม
ช่วยกัน support อะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายแล้วก็ ก็ลุ้นจุดจบของทั้งสองเรื่องแล้วกันครับ
อืมใช่
เอาเรื่องนี้ก็คือเราแบบว่าอยู่ในแบบเอ่อโรงพยาบาลกันหมดเลยใช่ไหมคะใน
ใช่
ใช
เรื่องเป็
ครับ
่
นยังไงบ้าง
ครับ ก็สำหรับ part ของหมอแล้วกันนะครับผมว่าผมว่าทุกคนน่าจะต้องเกี่ยวข้องเพราะว่าด้วยความที่มันมีเรื่องศัพท์เทคนิคเรื่องการผ่าตัดอะไรเข้าเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยพวกผมก็คือต้อง
อืม อืม
ต้อง recheck พวกคำพวกศัพท์อะไรให้ถูกอะไรเงี้ยครับส่วนมากก็คือจะ concern เรื่องนี้กันมากกว่าเพราะว่า
อืม
เวลาถ่ายทำจริงก็จะมีพี่ที่เขาเป็นเป็นหมอเป็นพยาบาลจริงๆอะไรเงี้ยครับมาสอนพวกพวกขั้นตอนระเบียบการของ
ใช่
วิชาชีพจริงของหมออะไรเงี้ยครับมันก็จะแบบไปซีเรียสกันตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
สมัยนี้คนดูก็จริงๆคนดูก็คือดูไปหมด
อืม ใช่
คือไม่ได้ดูแค่ว่ามันเป็น
หนัง
ซีรีส์เป็นละครแล้วอะดูว่ามันก็คือต้องเออต้องจริงด้วยรับผิดชอบต่อวิชาชีพนั้นๆที่เรารับบทบาทด้วยอะไรเงี้ยครับ
ดูแล้วก็ อืม ใช่ อืม
ยากไหมคะห่างไกลตัวเรา
อ๋อยากนะครับก็ตอนตอนแรกที่ที่ผมมีโอกาสได้รับบทมา ผมเห็นแบบซีนแรกฉากแรกของหมอประการผมแบบฮะ <laughs> แบบว่าเอางี้เลยเหรอเป็นแบบภาษาอังกฤษเขียนไว้แล้วก็เป็นแบบภาษาไทยว่าอ่านยังไงแล้วก็อธิบายว่ามันแปลว่าอะไรเออแบบเป็น
ความหมายของศัพท์ทางการแพทย์ครับ
เออมันแบบว่าเพราะว่า เราต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าเราพูดมาว่าอาการนี้มันแปลว่าอะไรเราต้องเข้าใจมันด้วยศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันแปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรก็แล้วแล้วก็แบบอู้ แล้วพอไปวันถ่ายจริงอ่ะผมก็คุยกับพี่พัฒน์ตั้งเราจะคุยกันตลอดว่า ไอ้วันที่ผ่าตัดเนี่ยผมว่าแบบใช้เวลาแน่ๆนะพี่นะเพราะว่าแบบ
ใช่
นอกจากเรื่องของศัพท์เรื่องของการเล่นให้อารมณ์ได้แล้วท่าทางด้วยมันต้องแบบว่าให้มันถูกต้องอย่างเงี้ยฮะก็ก็ไกลตัวแล้วก็เป็นผมว่าแบบเป็นการฝึกสมาธิที่ดีมากๆเพราะพวกเราต้องแบบค่อนข้างตั้งใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่นยมทูตน่าจะยิ่งห่างไกลมาก
<laughs> ครับก็ค่อนข้างห่างไกลมากเพราะว่า ไม่ใช่คน
อืม
<laughs> ครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า จริงๆผมว่าทุกบทบาทมีความยากเป็นของตัวเอง แต่ว่าการที่เราเล่นเป็นยมทูตเราอาจจะ พยายามหาเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงในการเข้าใจความคิดความรู้สึกของตัวละครได้ แต่ในอย่างของแบบ พี่ๆเพื่อนๆที่เล่นเป็นหมออย่างเงี้ยครับ คือมันเป็นศัพท์ที่ มันถูกผิดอะถ้าพูดผิดคือมันผิด ดังนั้นก็คือแบบหลายๆคนก็ต้องทำการบ้านกันเยอะมาก อันนี้ก็ต้องต้องให้เครดิตพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ซีรีส์ของเรานี่คือเอ่อเวิร์กช็อปไปแล้ว เริ่มถ่ายทำอะไรยังไง
ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วครับถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะ
กล้องเรียบร้อย
ใกล้ on air แล้วครับ
ใช่ใกล้จะได้ on air แล้วปิดกล้องไปเมื่อต้นเดือนนี้
ใช่
ใช่คือสุดท้าย
อ่ะของเราเริ่ม on air เมื่อไหร่ที่ไหนยังไงคะ
ครับของเราก็จะ on air ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
ครับผมห้าทุ่ม
ห้าทุ่มนะครับวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็
ยี่สิบสามมีนา
อ่าใช่ ยี่สิบสาม มีนา แล้วก็วันเดียวกันครับ ตอนเที่ยงคืนก็จะเป็นของแพลตฟอร์ม iQIYI ครับ
ครับ สามารถดู rerun ได้ทาง iQIYI หรือ ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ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 